มาเบิ่งงัวราคาแพ็คคู่ นั่นแม่หนึ่งแม่ม่านนี่กัน ท้องกว่าท้อง5 เดือนตัวนั้น ตัวนี้ท้อง7 เดือน เพจดำ เพจดำทั้งสอง ขาแข็งยังดีเบิดประกันตำนี้ อันนั้นตัวกลางนี่พ่แม่นนะครับตัวกลางนี่ลูกตัวนี้ สองแม่เลย กินยาเก่งปากไงตัวนี้ท้อง7 เดือน นี่ท้องประมาณ5 เดือน ยังผอมในยังไงแต่ว่าสดดี สดสีดี สองตัวนี้ผมแพ็คคู่ไปเลยนะครับ42,000 บาทส่งฟรี100 โล ตำนงตำนี้ผมประกันให้เบิด ประกันท้อง มาเบิ่งแม่นี่ สีแดงดำ แดงดีครับแดง ตัวนี้สีจำปา 42,000 บาท ส่วนรายละเอียด ก็จังโทรมาคุยเดี๋ยวผมเอาเบอร์ให้ สองตัวเลยงัวแม่ม่านซื้อสองเลยสี่